ออกเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
วายไปมาห้องเพลงเป็นตะมวนแท้ ว่าเป็นหมอลำหลด ฝนก็ตกคนว่าเด้ เล่นเรอโรนให้บักโจดู มามันบับหยังมาเนี่ยคนดูว่าไอ้บักแขนด่วนมันบับมาเบิ่งกันดู เปิดแรงคนดูทั่วไปแล้วเกมนี่ซุ่มขึ้นมาโมโหว่าสิแบกเขาได้บ่ได้พี่น้องเด้ออ่ะ ส่งโดนัทมาจองของปานนี่ก็จะเอาดาวให้เขาแน่ละเนาะ 1 2จะเตรียมตัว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  เพราะนั่นตัวยันนะ มูเขาบ่ให้ล่ะคันมูเขาก็โอเค ถ้ามูเขาก็โอเคขนาดละถ้ามูเขาน่ะไม่ใช่ปัญหาดอกยันถ้ามูบ่เขาขนาดละเพื่อน ถ้ามูเขาก็โอเค อาบน้ำแหน่ อาบน้ำแหน่ไออาบน้ำแล้วเรียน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 อาปากกาไปใช้ ไอ้บอกตัวหลายเทื่อละอาปากกาฮะฮะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไอ้บอกตัวหลายเทื่อเลยฮะฮะ
มันยอดมาก
ไอ้บอกตัวหลายเทื่อละอาปากกาให้เฝ้ามาหาไอ้
เซสวัสดีจ้า
ฉันมันคนไม่มีแขวไปเก็บตัวเรียนเร็ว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 3 4มาแล้วจ้ามาแล้วครับผม Errol บัฟมาแล้วพี่น้อง บัฟมาแล้วพี่น้อง บัฟมาเหรอบัฟมาเหรอบัฟมาเหรอบัฟบัฟมาเหรอบัฟบัฟมาเหรอบัฟมาเหรอบัฟมาเหรอ What the fuck บัฟมาเหรอบัฟมาเหรอ บัฟมาเหรอบัฟเหรอ โอ้บัฟมาอีกจุดละเนาะ ไปพี่น้องเด้อมันบัฟมาเด้อพี่น้องเด้อเหรียญวงเก่าเด้อพี่น้องไป ก็บอกแล้วว่าไอ้เป็นคนบ่มีแขว ฉันเป็นคนไม่มีแขว
Trust you?
อย่าเล่นนะพี่อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอัปปากาอย่าเล่นไอ้ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นขอร้องขอร้องไอ้ขอร้อง ไอ้ขอร้องอย่าเล่นไอ้ขอร้องไอ้ขอร้องขอร้องอย่าห้องดังขอร้องอย่าห้องดังไอ้ขอร้องอย่าห้องดังขอร้อง ขอร้องอย่าห้องดังแค่นั้นแหละขอร้องขอร้องขอร้องอย่าห้องดังขอร้องขอร้องอย่าห้องดัง ขอร้องอย่าห้องดังขอร้อง ไอ้ขอร้องอย่าห้องดังเก็บแขวบ่เก็บแขวสบายดีเก็บแขว คือว่าฉันเป็นคนบ่มีแขว แต่ฉันเป็นคนบ่มีแขวนะ ฉันเป็นคนบ่มีแขว กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนล่ะฮะ กลัวที่ไหนล่ะฉันเป็นคนไม่มีแค้วฮะฉันเป็นคนไม่มีแค้วบอกแล้วว่าฉันเป็นคนไม่มีแค้วกลัวที่ไหนล่ะอ้าวไม่โอไม่โออ้าวไม่โอไม่โอเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงาน เฮ็ดงานฉันเป็นคนบ่มีแขว
เจที่นี่โสดนะ
ฉันเป็นคนบ่มีแขวฉันเป็นคนบ่มีแขว ฉันเป็นคนบ่มีแขว เอาป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน โอ้โหสุดยอดฉันเป็นคนว่ามีแขว โอ้โห ฉันเป็นคนว่ามีแขว ฉันเป็นคนว่ามีแขวจบเลยบอลที่จะเอาอีกจบเลยบอ จบเลยบอ จบเลยบอลที่จะเอาอีก จบเลยบอจบเลยไปจบเลยไปซ้ำนี่ก็เอาวะ เอาจังไหนจบเลยบอลที่จะเอาอีกฉันเป็นคนบอมีแขว แต่ก่อนฉันเอาชัยชนะไปก่อนวะ โอ้ยขอบคุณนะครับผมคลิปนี้สนับสนุนโดยน้องเกดวดีจ้า โอ้ยตายตายตายคนดูก็คอมเมนต์ขอบคุณหลายๆที่คอมเมนต์แนะนำให้เล่นบักแขนด้วนเด้อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ คอมเมนต์เล่นไอ้บักแขนด้วนมันบาปมามันก็เล่นม้วนขึ้นตัวละแขนด้วน อู้ได้2 ดาว ได้ตัวเพิ่มดาวน้ำ อุ้ยขอท่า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 ปันเด้อ อุ้ยสกอร์โคตรน้อยเลยพี่น้องเฝ้าจบไปชื่อดอกเขาว่าทันได้18 คิวเลยเด้อพี่น้อง ถ้าเป็นคนบ่มีแขวไอดีรักที่นี่เล่นยากเนี่ยพี่น้อง คนดูชุดต่อไปถ้าเล่นต่อไปครับพี่น้อง